วันนี้ก็อยู่กับเกม Undecember นะครับ ตอนนี้เราเล่นเป็นสายนักธนูนะฮะ กับตัวอ้วนกลม ทูโทดูบ้า เจอโทดูบ้า ตัวอ้วนกลมดึกดี ตอนนี้เราอยู่ map ที่สองหรือ map ที่สามเนี่ยแหละครับ ยิงมัน แฮ่ๆยิง มันมาแล้ว สำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีหลายสาย แล้วแต่ที่เราจะบิวนะฮะ จะไม่มีสายอาชีพตายตัวนะครับ จะแบบว่าเราอยากเล่นนักธนู เราก็ใส่ธนูแล้วเราก็หา skill ที่มา adapt หา skill ที่มา adapt แล้วก็ balance กัน เขาเรียกว่าเอามาบิวกันนะครับ ให้เป็นแบบ อยากเล่นธนูไฟก็ทำได้ ธนูน้ำแข็งก็ทำได้ ธนูพิษอะไรเงี้ย หรืออยากจะแบบเป็นธนูสายฟ้า สามารถเล่นสายกระบองโล่ กระบองคู่ ดาบคู่ มีดคู่ มีดโล่ เล่นได้หมดเลยครับ คาถา ถือคาถาแต่โจมตีเป็นกายภาพหรือ อ่า ถือไม้เท้ายิงเวท ไม้กายสิทธิ์ มันสามารถแบ่งแยกได้หลายสายมากๆ ตอนนี้เราได้อะไรใหม่ ได้สร้อย ถุงมือมีแล้ว เกาะไหล่ก็มีแล้ว หมวก ค่าป้องกัน ยี่สิบสาม ใส่ไปเลย มีโล่ มีไม้กายสิทธิ์ เนี่ย จะใช้ไม้กายสิทธิ์ก็ได้กับโล่เนี่ย ผมลองใส่ให้ดู แล้วก็ใส่กับ skill อ๋อ กระโดดเรามีแล้วนี่ แต่เราไม่ได้ใช้หรอ เดี๋ยวเราลองเอามาใส่ นี่ ลูกไฟ นี่ ตอนนี้เราใช้ไม้กายสิทธิ์ แต่เราจะใช้ skill กระโดดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีด้านล่างนะครับ เขียนไว้ว่าใช้มีดสั้น ดาบขวาน แล้วก็อาวุธหนัก ไม้เท้านะฮะ สำหรับนี้ก็ใช้ธนู ใช้ธนู อันนี้ใช้อาวุธได้ทั้งหมด ในการใช้ skill นี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น rune link นะครับ เป็นคล้ายๆแบบคาถาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ skill หลักนะครับผม ส่วนนี้จะเป็น skill สู้ต่อเนื่อง แล้วก็มี rune link เช่นเดียวกันครับ อันนี้จะบอกความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆ นี่ ใช้ไม้กายสิทธิ์ก็จะประมาณนี้ครับ ยิงลูกไฟ แรงนะ ยิง มันแรงแต่ว่ามันช้า ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบเป็นแบบนักธนู ยิงได้กระจายดีนะ เราได้หมวกใหม่ แต่ว่าอันนี้ดีกว่า ค่าป้องกันเยอะกว่า นี่ค่าป้องกันแปด หลบหลีก เอาหลบหลีกไว้บ้าง อันนี้ก็มีโล่ โอเคประมาณนี้ เอ้ย แมงมุมมา มีพิษด้วย ถือธนูแต่ว่ายิงคาถา เออ เท่ดี ลืมใส่ skill นะครับตะกี้ เราก็จะต้องใส่ skill อ่า ธนูเหมือนเดิมครับ skill นี้ใช้กับธนูไม่ได้ โอเค อันนี้ฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงเจ็ดวันกับหนึ่งวันนะครับ เรายังไม่ใช้แล้วกัน ตอนนี้เวลยังน้อยอยู่นะครับ เนี่ย ผมว่าการที่เราใช้ลูกธนูเนี่ยมันเคลียร์ไวดีนะ โอ้ ได้ buff วิ่งเร็ว แจ๋วไปเลย ยิงมัน เอาไร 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 เวลเจ็ดแล้ว level up ไอ้ตรงนี้โหนได้ไหม เหมือน Free Fire อะ เหมือน พับจี นะ เกมนี้ออกจะแนวแบบ dark dark หน่อยครับ อุ้ย ไฟติด ไฟติด จะ dark dark หน่อยนะฮะ แบบยิงทีแบบเลือดกระจาย แบบยิงทีแบบเห็นแบบซี่โครงกระเด็นอะเนื้อกระจุยอะไรเงี้ย เนี่ย เนื้อปลิวเลยอะ <laughs> คิดว่าเนื้อหมู ไปต่อเนื่องเลย เฮ้ย ตัวอะไร ไดโนเสาร์เหรอ ช่วยด้วยครับ ไดโนเสาร์มา โหเยอะว่ะ เออไดโนเสาร์นี่บินมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย มันขว้างโล่อะ บอสเหรอ ตัวนี้น่าจะเป็นบอสแน่เลยครับ เรายิงถอย ยิงถอยดีกว่า เฮ้ย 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 ใจเย็นเว้ย ดับ ดับมีด ดับขวานเหรอ ไหนดูซิได้อะไร อืม ดับดาบนะฮะ แล้วก็มีขวานด้วย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้เล่นธนูไปก่อน ตามจริงผมอยากเล่นสายประชิดนะ แต่ตอนนี้แบบ ขอเก็บเวลไปก่อนนะ เน้นแบบรวดเร็ว เรายังไม่มี skill สายประชิดด้วยแหละ ท้องตก แมงมุมโผล่ว่ะ แมงมุมพวกนี้พิษมันร้ายแรงมาก โอ้ยธนูมันหล่นเก็บได้ไหม ไม่ได้นะฮะ มาอีกแล้วพวกมังกร ไดโนเสาร์ มี มีล่าเนื้อไดโนเสาร์ไหม อยากกินเนื้อเนื้อไดโนเสาร์อะไรเงี้ย ไอ้ skill ยิงรัวนี่มันดีนะ มันแรงดี แต่มันยิงได้เป้าหมายเดียวไง โอ้ย ไอ้คนยักษ์ คนยักษ์นี่มันวิ่งช้านะ แต่น่าจะตีหนัก ได้ท่าสีเขียว โอ้ย monster elite ตัวสีทองเชียว ยิงมัน เฮียยิงไม่โดน อุ้ย มีโล่ drop ด้วย โล่สี่เหลี่ยมเปียกปูนหนัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร เพิ่มช่องกระเป๋าอ่ะ ไม่รู้สิ เปอร์เซ็นต์ดีมั้ง ค่าบล็อก ค่าป้องกันนะ เฮ้ย ใครมาย่างไก่แถวนี้เนี่ย ขอกินได้ไหมอ่ะ ไก่หรือว่าเนื้อแมงมุมวะ ดูแล้วเนี่ยเป็นแคมป์ของอ่าพวกคนงานตะกี้นะ พวกทหารลาดตระเวน ตอนนี้เราทำ quest อยู่ถึงไหนแล้วเนี่ย ไปตามลูกศรเลย อ้าว สำหรับผมตอนนี้ก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟอ่าเอเชียนะฮะ เล่นกันทั้งทวีปเลย เฮ้ย นี่มันประตูมิติ ลงนรกปะเนี่ย เข้าไปดูสิ quest หลักสำเร็จแล้ว เปิดประตู ไปไหนอะ แอบฟังอย่างเงียบๆ มันวางแผนอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้มันน่ากลัวจังวะ บิซอฟ น่าจะเป็นนักบวชสายฮิลอะไรประมาณนี้ปะ เหมือนจะเถียงกันนะครับ มันรู้แล้วว่าเราเราอยู่นี่ ชิบหายแล้ว มันรู้แล้วทุกคนว่าเราแอบฟังมัน ไปฮะ มันเห็นเราแล้ว หาข้าไม่เจอหรอก อ้าว มันมาแล้วทุกคน อุ้ย มัน มันวิ่งเร็วอะ อย่าพึ่ง ลบลบลบ อุ้ยอุ้ย มันหมุนแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยมันกด berserker แล้ว ตีเร็วมาก แน่จริงก็จับค่ายได้สิ อุ้ย โดนแล้ว โดนมันเล่นแล้ว ตายไหม เออเรียบร้อย ได้อาวุธหนักคุ้มค่า สายรัดข้อมือ essence เก็บให้หมด แฮ่ๆใช้ม้วนคัมภีร์ หวนกับฐาน สงสัยเขาน่าจะให้เราไปส่ง quest นะฮะทุกคน ก็ warp เลย เกมนี้รู้สึกว่าจะภาพสวยมากๆเลยฮะ อ้าว กดผิด โอ้ย เสีย warp ฟรีอะ เราเผลอไปกดเข้า warp quest หลักสำเร็จแล้ว ฮ่าฮ่า เจ๋งแจ๋ว โอ้ quest ขึ้นรัวๆเลยครับตอนนี้ เราส่ง quest หลักก่อน อืม โจมตีฉับไว ความเสียหาย กายภาพ เราต้องเล่นสาย ความเสียหาย กายภาพ โหมดฝึกสอน คลิกขวาบนไอเทม กดย่อย อืม โอเค โอเค อันไหนเป็นของสีขาวแล้วก็จะย่อยให้หมดเลยเนาะ เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้งาน อันนี้ต้องการไหวพริบ สิบเอ็ด ใส่ไม่ได้ ถุงมือ ค่าป้องกัน โอเค ประมาณนี้ โลนี้ด้วย เออ โหมดฝึกสอนสำเร็จ ส่ง quest หลักก่อน อ๋อไรอ๋อไรอ๋อไร โอ้ มี skill ให้เลือกเยอะเลยครับ อันนี้ ผ่าพระจันทร์เสี้ยว ฟันศัตรูข้างหน้า สามตัว ใช้ดาบ ใช้ดาบใหญ่ น่าสนใจนะ สู้ต่อเนื่อง อันนี้ก็เหมือนกัน อ๋อ นี่พระจันทร์เสี้ยว ตะกี้มันสู้ต่อเนื่อง อันนี้ปาดไปข้างหน้า ใช้ดาบใหญ่เหมือนกัน นี่ก็น่าจะแรงนะครับ กระหน่ำตีพื้น ตบ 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 อันนี้ก็น่าสนใจนะ ทุบโล่ วายุลมบ้าหมู อืม แต่ผมว่าผมเล่นธนูไปก่อนดีกว่า <laughs> ไปต่อกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไงวะ อ๋อติดพิษ ตัวเขียวอือเลย ได้สองธนูมาใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ค่าป้องกัน ยี่สิบเอ็ด ที่ใส่อยู่ ยี่สิบสาม ดีกว่าอยู่แล้ว ถุงมือล่ะ ถุงมืออันนี้ดีกว่า รองเท้าบวกเกราะน่าจะดีกว่านะ นี่กระบองโล่ นี่อะไร กดใช้ซะเลย โอ้โห โดนเต็มเลย ยังไม่เลือกใช้ดีกว่า โอเค โอเค ไปกันต่อเนื่องครับ แล้วมันให้ไปทางไหน เรามาผิดทางหรือเปล่า มันให้ไปทางนี้ ตายแล้ว ต้องวาร์ปกลับอีกแล้วสินะ วาร์ปเสียฟรี เยอะเลย ไปยังเนินว่างเปล่า เนี่ยเหรอ เนินว่างเปล่า เนินว่างเปล่า ก็ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อ แต่ว่ามี quest อยู่ เราต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ เย่เย่เย่ level up แล้ว alright alright go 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย oh my god oh my god มันมาแล้ว ถือว่าไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเยอะมันก็โหด ดูจากลักษณะ เอื้อสวยสวยสวยเก็บของให้หมด ทุกอย่างมีค่า เราต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุด วิ่งให้เร็ว เปิดเสบียง แวะตีพวกนี้สักหน่อย พวกนี้มัน drop ของดีนะ ออยติดพิษ ตัวเขียวเออเลย ออยติดพิษติดพิษเปิด มีดสั้น alright ไปกันต่อ ช่วงนี้กำลังเมามันนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้พูดมาก โห ผึ้งเต็มเลย ดีนะมันไม่ต่อยหน้าเอาทหาร มันมาแล้ว ยิง monster ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ อาจจะต้องเจอด่านที่สูงกว่านี้น่าจะโหด เจอบอสอีกแล้ว เป็นบอสไฟ เปิด ได้เสื้อมาเต็มเลย ไปซากปราสาทเก่าแก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ ถึงก็ต้องกินเลือดกันเลยทีเดียว ตรงนั้นมีขวานสองมือตัดไม้ อย่าให้พลาด monster สีฟ้าอีกแล้ว ไปกัน มันให้ไปไหนนะ สถานที่เก่าแก่ อันนี้ต้อง warp นี่แล้วก็เดินไปนี่ ถูกไหม น่าจะใช่นะ ใช่จริงด้วย แบบนี้เราน่าจะเคยมาแล้ว แฮ่ๆขอบคุณที่ drop ของให้นะ ไม่ drop ธนูไอสีม่วงมาเลยอะธนู magic อะเวลเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ map ใหม่แล้ว ไอคนอยากนี่มันถึกจริงๆ ต้องเอาพวกนักธนูก่อน สวย เอาอะไร กดท่าไม่ตาย มา มันมาแล้วโหเยอะมาก ดีนะเราได้ท่าไม้ตาย เฮ้ย มันวับ วับเหรอ วับเหรอ ของเต็มเลย ของเต็มเลยครับท่านผู้ชม มาดิ ธนูเรานี่มันดีจริงๆ ตีกระจาย แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ย มังกรอีกแล้ว ไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ย สรุปจะเรียกมังกรหรือไดโนเสาร์ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมอยากให้เรียกอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ ไม่มีนะหัวใจ ไม่ใช่ TikTok นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ วิ monster elite ตัวสีทอง โอ้ย ถึกมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็น monster เฝ้าสมบัตินี่เอง ฮ่าฮ่าไอพวก monster เฝ้าสมบัติ โอ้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 ไอพวกไดโนเสาร์พวกนี้มันมาอีกแล้ว มันมีทุกด่านเลยหรือไง ยิงมัน เอาไรเอาไร พวกกอบบิน ใช่ป่าวะ ใช่กอบบินปะ <laughs> ใช่ป่ะไม่รู้ มั่วไปก่อน มันเหมือนเป็นพวกแบบเผ่าคนยักษ์ พวกออกอะไรพวกเนี้ย ยิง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  มันบินหลบเราด้วย จะทำไร จะทำไรฮะ ก็มาดิ โหคุยเยอะ ไปเก็บเงินหน่อย ตรงนี้อีก ตรงนี้ด้วย เอาไรไปกันต่อเลย อาร์โนโมไร Attack ไอพวกนี้พิษร้ายแรง ต้องจัดการมันก่อน โอ้ย มันมีตัวแม่มันด้วย โอเค level up พวกนี้มันปาลูกไฟเก่งมาก เก็บของ เก็บของ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวมันใหญ่มาก โหตกใจเลยคิดว่าบอส หาอะไรกินกันจ๊ะ save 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 ฐาน save ฐาน warp นะฮะ ตรงนี้เป็นแหล่งฟาร์มชั้นดีเลยเนี่ย monster เยอะมาก เราต้องไปคุยกับ ตอนนี้เคลียร์มอนให้หมดก่อน เฮ้ย ไม่ได้หยุดมือเลย โอ้ขอคุย quest ก่อนไม่ได้เหรอ มาอีกแล้ว พวก monster มาดุกันจริงๆ ไปยังโบราณสถานเก่าแก่ ไปยังถ้ำโห quest เต็มเลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนาะ เพราะว่าพอดีติดธุระนิดหน่อยนะครับ ไว้เจอกัน part ที่สองนะครับสำหรับการผจญภัย Undecember เนาะ โทดูบ้า bye bye ท่านผู้ชมเร็ว bye bye เร็ว bye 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 โอเค มัน bye bye แล้ว โอเค สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ ไปแล้ว